อย่าลืมทำสิ่งนี้ถ้าไม่อยากให้รถพัง ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแค่นำรถจอดแล้วช่างนำรถขึ้นเท่านั้นแหละ
แค่ ช่างบอกว่า
โอ้โห ทนใช้มาได้ยังไงครับเนี่ยยางฉีกขาดแบบนี้ก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ จะบอกว่าเปลี่ยนยางกับที่นี่ พี่ๆเขาดูแลเป็นอย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นฟรีถ่วงล้อ ฟรีตั้งศูนย์ ฟรีสลับยางทุกๆ 10,000 กิโล และยังมีของแถมอีกมากมาย เช็คสภาพรถยนต์ถึง 30 รายการกันเลยทีเดียว เช็คแบตเตอรี่ เช็คลมยาง เติมลมยางไนโตรเจน เช็คกรองแอร์กรองอากาศ หลังจากนั้นก็นำรถเรามาฟื้นฟูสภาพรถให้อีกฟรีถึง 9 รายการ ล้างรถแบบพรีเมียม ล้างห้องเครื่อง ล้างซอกแม็ก ล้างฝาถังน้ำมัน หลังจากนั้นก็พารถของเราไปดูดฝุ่นภายในทั่วคันรถพ่นฆ่าเชื้อในห้องโดยสาร และ steam ช่องแอร์พ่นเคลือบสารป้องกันหนูและแมลงในห้องเครื่อง เคลือบยางดำ เคลือบกระจกป้องกันน้ำเกาะวีแคร์เขาจัดโปรให้แบบจัดเต็มจุกๆไปเลย ราคาเพียง 2,990 บาท แถมยังได้โปรแบบ 1 แถม 1 อีกด้วย คือสบายกระเป๋ามากๆ สามารถผ่อนได้ 0%นาน 6 เดือนอีกด้วย พี่ช่างเขาก็เลยแนะนำเรามาว่าควรหมั่นตรวจเช็คสภาพยางรถยนต์ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นรอยฉีกขาด หรือความสึกหรอของยางรถยนต์ สามารถเช็คได้ด้วยตนเองนะครับทุกคน สามารถมาใช้บริการได้ที่ WeCare มี 2 สาขานะครับ สาขาบางนาซอยลาซานและสาขานวมินทร์ซอย 155 โปรโมชั่นนี้สามารถจองได้ที่บ้านเขียวเลย @wecare.auto